เข็มทิศพยากรณ์จะชี้แนะคุณอย่างไร รู้ก่อนใคร ชาวลัคนา 12 ราศี ในเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนสิงหาคม สำหรับชาวลัคนาราศีธนู ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูในช่วงระหว่างเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนสิงหาคมนี้ ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีธนูค่อนข้างจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความคุ้มครองค่อนข้างเยอะ คุณจะมีโอกาสก้าวหน้าในต่างถิ่นต่างแดน หรือมีโอกาสที่จะได้ยานพาหนะใหม่ๆ อย่างที่คุณตั้งใจและต้องการ ช่วงนี้ทรัพย์สินเงินทองอาจจะใช้จ่ายไปในเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว หรือในการดูแลรักษาสุขภาพคนในครอบครัวค่อนข้างเยอะ ก็อยากให้คุณระมัดระวังเกี่ยวกับสุขภาพคนในครอบครัวไว้บ้าง ก็จะช่วยลดทอนปัญหาเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในเรื่องนี้ไปได้เยอะเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของความก้าวหน้าในการสร้างหลักฐานบ้านช่องของชาวลัคนาราศีธนูใน 3 เดือนนี้ คุณจะมีการวางแผนหรือค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆปรับเกี่ยวกับการดูแลรักษา หรือการสร้างหลักฐานบ้านช่องต่างๆ การที่จะปรับปรุงที่อยู่อาศัยก็ยังค่อยๆทำหรือหาโอกาสที่กำลังจะทำอยู่ ซึ่งมีโอกาสที่จะทำได้สูงมาก ช่วงนี้ญาติมิตรพี่น้องค่อนข้างจะอกเอาใจคุณพอสมควร หรือชวนคุณไปในทิศทางที่ดีขึ้น อาจจะมีการเสวนาหรือว่าอาจจะมีการท่องเที่ยวเกี่ยวกับญาติพี่น้อง หรือเป็นการพบปะสังสรรค์กับญาติพี่น้องในช่วง 3 เดือนนี้ก็อาจเป็นไปได้ ช่วงนี้บุตรหลานและบริวารอาจจะวุ่นวายจุกจิกจู้จี้คุณมากนิดหน่อย อาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีธนูค่อนข้างที่จะเบื่อหรือว่าอาจจะขี้เกียจฟังก็อาจเป็นไปได้ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งของชาวลัคนาราศีธนูก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของบริวารที่บางทีอาจจะจับต้นชนปลายเกี่ยวกับงานไม่ค่อยถูก อาจจะต้องทำให้ชาวลัคนาราศีธนูอบรมหรือเรียกมาสั่งสอนบ้าง ก็จะเป็นการดี แต่สำหรับบางคน ชาวราศีธนูจะมีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือหรือได้รับสิ่งดีๆจากบุตรบริวารที่จะทำให้คุณได้โชคลาภอย่างคาดไม่ถึง ในเรื่องของความรัก ชาวราศีธนูในช่วง 3 เดือนนี้ คุณอาจจะหงอยเหงาหรือในลักษณะบางคนที่อาจจะยังลืมรักเก่าไม่ได้ ก็อาจเป็นไปได้ บางทีอาจจะเริ่มต้นใหม่ แต่ก็ยังไม่สามารถตัดใจไปจากเรื่องเก่าได้ ทำให้คุณมีเรื่องคาราคาซังอยู่ในช่วงนี้ ทำให้คุณค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีความสุขกันในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นัก ช่วงนี้คุณอาจจะทำอะไรว่องไว หรือกระฉับกระเฉงจนเกินไป ระวังจะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆก็อาจเป็นไปได้ ทำอะไรก็ควรจะช้าเล็กน้อย ก็จะเป็นการดี ถือว่าเป็นการไม่ประมาท การลดอุบัติเหตุก็จะเกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ชาวลัคนาราศีธนู ในช่วงนี้เข็มทิศชี้บอกคุณว่า หากคุณมีความตึงเครียดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินและการงาน โดยเฉพาะชาวลัคนาราศีธนู ในช่วง 3 เดือนนี้ การงานของคุณแม้จะดีแต่คุณก็ยังมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอยู่นั่นเอง คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณมีรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัว หรือการสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวค่อนข้างมากทำให้คุณมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินทองค่อนข้างเยอะ ก็อยากจะแนะนำคุณว่า คุณควรจะลดความเครียดและความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องการเงิน เนื่องจากคุณก็เป็นคนที่มีความสามารถและมีโอกาสดีๆในช่วงนี้อีกเยอะ ทำให้โอกาสดีๆช่วงนี้ก็จะสร้างเม็ดเงินให้กับคุณเอง คุณเครียดไปก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้ ดังนั้นคุณควรที่จะหาทางทุ่มเทเกี่ยวกับเรื่องของการงานและใช้สติปัญญาที่มีอยู่ ทุ่มเทกับการดำเนินงานและการแก้ไขปัญหาของงานที่มีอุปสรรค ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จ เป็นสิ่งที่คุณวางเป้าหมายเอาไว้ มันก็จะทำให้การเงินของคุณดีขึ้นโดยฉับพลันนั่นเอง การที่คุณเครียดไปหรือความที่คุณวิตกกังวล แม้กระทั่งบางครั้งคุณอาจจะไม่สมปรารถนากับสิ่งที่คุณต้องการ หรือผลตอบรับในเรื่องของการเงินการทอง อาจจะยังไม่เป็นที่ถูกใจคุณมากนัก ก็ขอให้คุณใจเย็นๆ โอกาสข้างหน้ากำลังจะมาถึง การที่คุณวางแผนหรือวางเป้าหมายอะไรเอาไว้ ขอให้คุณเดินไปข้างหน้าและขยันเดินตามแผนที่คุณวางไว้ เข็มทิศชี้นำจะบอกคุณว่าคุณจะสำเร็จแน่นอน และคุณก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทำให้คุณเจริญก้าวหน้าและเกิดความมั่นคงกับในชีวิตได้ ขอให้คุณประพฤติปฏิบัติตัว หรือมีความแน่วแน่ในการแก้ไขปัญหา อย่าเครียดจนเกินไป ชีวิตก็จะดีขึ้นอย่างดีเลยทีเดียวใน 3 เดือนนี้